สวัสดีครับ Klamasii short news ประจำวันนี้นะครับต้องขอเท้าความกลับไปนิดหนึ่งในตอนที่ทางช่องได้รีวิว Sentinel Samurai Trooper ของตัวของโกชูไปนะฮะว่านั่นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ออกแล้วคือเราก็เก็บครบแล้วเนาะ พระเอกห้าคนกับเกาะขาวคิโคเทนะครับ ซึ่งในคลิปก็รู้สึกว่าจะพูดเอาไว้ว่า น่าจะจบแล้วถ้าเขาไม่ได้ทำฝั่งตัวร้ายต่อนะฮะเราก็จบเท่านี้ก็ถือว่าปิดโปรเจกต์ไปโปรเจกต์หนึ่งนะครับแต่ว่า ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะก็มีภาพเปิดเผยภาพโปรโมทออกมาแล้วตอนนี้ก็มีการเปิด pre กันแล้วด้วยนะครับผมกับหนึ่งในสี่ขุนพลปีศาจนะฮะทาง Sentinel ตกลงทำ Samurai Trooper ต่ออย่างนั้นเอง และครั้งนี้เขาก็มากับ ชูเทนโดจินะครับผมหนึ่งในขุนพลปีศาจอ่าน่าจะเป็นขุนพลปีศาจ คนแรกที่ ออกมาบวกกับพวก ทีม Samurai Trooper นะครับผม ซึ่งอ่าเขาก็ต้องบอกว่าเครดิตก็ไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่านอกจากออกมาคนแรกแล้วนะครับ ชุดของเขาก็จะไม่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะตอนที่ออกมาตอนแรกเราเราก็งงๆอยู่เหมือนกันโอ้ยคือชุดชุดมันมีเอ่อมันเป็นมันเป็นผ้าเนาะมันเป็นเหมือนเสื้อคลุมข้างนอกนะฮะเราก็อยากจะเห็นความจริงว่าเฮ้ยชุดข้างในมันเป็นยังไงกันวะ อันนี้นี่เรียกว่าเป็นความใคร่อยากรู้ของเด็กในยุคนั้นเลยนะครับจนของเล่น Samurai Trooper ในยุค gen แรกเนี่ยเขาทำออกมานะซึ่งมันไม่มีตรงผ้าคลุมก็เดาว่าเขาก็คงจะไม่รู้จะไปหาวัสดุอะไรมามาทดลองทำเพราะว่า จะไปใช้ผ้าจริงเขาอาจจะ test แล้วมันอาจจะไม่เหมาะก็ได้เขาก็เลยแบบ เขาก็เลยทำเป็นเกาะเปล่ามาแบบไม่มีไม่มีผ้าคลุมอะไรเงี้ยนะฮะแต่ณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันไปได้ถึงไหนถึงไหนแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีการทำเป็นแบบ ในอนิเมะเป๊ะๆเลยนะครับผมแต่วัสดุก็ไม่ได้เป็นผ้านะวัสดุเขาก็ทำมาเป็นไอ้น่าจะเป็นพลาสติกนี่แหละนะเพราะว่าดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะความแข็งความทื่อของมันนะแล้วก็มีการใส่จุดขยับข้อพับตรงเอวเข้าไปเพื่อให้แบบมันสามารถจัดท่าแอคอะไรได้นะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าว่าสวยนะเออไอ้ตรงรอยต่อตรงเอวก็ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงอะไรใจสักเท่าไหร่นึงนะครับ สวยจริงสวยจริง มีทั้งแบบเวอร์ชั่นใส่หน้ากากแล้วก็ถอดหมวกออกมาด้วยนะเพราะว่า ทีมขุนพลปีศาจเนี่ยปกติเขาจะใส่ใส่หมวกนะแล้วก็หน้ากากมันจะปิดตลอดเวลานะฮะเราจะเห็นหน้าเขาก็จะ เวลาที่เขาอยู่ในฐานทัพอยู่ในชุด undergear อะไรเงี้ยเราถึงจะเห็นหน้าเต็มๆของเขานะฮะแต่ว่า คุณชูเทนก็จะมีช่วงที่ไม่ได้ใส่หมวกออกมาบวกเหมือนกันนะครับผมและใน character ตัวนี้เนี่ยคือ ตอนหลังเขาก็ อัพเวลอ่าอัพเวลไปเป็น คนช่วยฝั่งพระเอกนะฮะซึ่งในเนี้ยก็ให้อ่าให้ไอเทมนั้นมาด้วยนั่นคือคาถาของคาออสนะครับผมคาออสก็จะเป็นเหมือนกับเป็นคนคนที่เคยปราบอาราโก้มาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดเกาะเกียร์เนี่ยมันก็น่าจะเกิดจากคาออสเนี่ยแยกชิ้นส่วนของอาราโก้ออกมาเป็นเก้าชิ้นนะฮะแล้วก็ทำให้มันกลายมาเป็นเกาะเกียร์นะครับซึ่งก็มาอยู่ที่สมุนทูเปอร์ห้าคนนะฮะแล้วก็อีกสี่เกาะก็ไปอยู่กับอาราโก้เป็นเกาะของขุนพลปีศาจทั้งสี่นะฮะซึ่งแน่นอนว่าถ้าชูเทนออกมาอย่างนี้นะผมว่า มันก็เหลือแค่สามตัวเนาะอีกสามตัวก็น่าจะทำออกมาซึ่งถ้าสี่ขุนพลปีศาจออกมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำ คายูล่าหรือว่าจะทำอาราโก้อะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าชูเทนออกมาแล้วมันเหลืออีกสามตัวผมว่าก็น่าจะมี ความหวังกันแล้วนะครับแล้วก็คงไม่จบง่ายๆสำหรับผมนะฮะทั้งทั้งที่คิดว่ามันน่าจะจบแล้วแต่กลายเป็นว่า ไม่จบซะแล้วนะต้องไปต่ออีกสี่ตัว คือจริงๆตอนแรกที่ที่เราดีใจว่ามันจบเว้ยเพราะว่าราคามันก็เอาเรื่องนะตัวหนึ่งมันก็ก็แต่แต่กลมๆก็ ห้าพัน นะข้อดีของอ่า Sentinel ก็คือปีหนึ่งเขาจะออกแค่ไม่กี่ตัวนะครับผมปีหนึ่งก็รู้สึกจะประมาณสองตัวได้มั้งอ่ะ ก็เท่ากับสองปีเราก็จะได้สี่ขุนพลปีศาจครบนะครับก็ขอให้ครบจริงๆนะคงไม่ได้ทำอะไรต่อแล้วมั้ง แต่ถึงแม้ว่าจะทำต่องั้นกูจบที่เกาะเกียร์เก้าเกาะก็ได้อ่ะเพราะถือว่าอ่าคอนเซปต์มันคือเกาะเกียร์ทั้งเก้านะครับผมก็ก็ครบเก้าเกาะก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ะยังไงก็ทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะกับอ่า Sentinel Samurai Trooper นะครับผม อ่าสะเทือนใจเนาะอืมพี่ทำมากันอย่างนี้นี่ผมก็แบบว่านะ จริงๆมันมันมีทั้งสองอารมณ์นะมันก็มีทั้งทั้งดีใจแล้วก็แล้วก็ตาเตือนใจไปในคราเดียวกันนะฮะอ่าสำหรับสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยนนะก็ตีกลมๆผมว่าก็ก็น่าจะ สี่พัน ไปปลายจนถึง ห้าพัน เท่าๆคือคือเดิมนะฮะสินค้าออกเดือนมกรา นะครับก็คือจับจองกันไปเลยจ้ะเกินครึ่งปีปีนะฮะก็คือมกราปีหน้ามีเวลาให้ทำใจ บวกกันได้นะสำหรับใครที่เป็นแฟน Samurai Trooper นะครับ ไปกันต่อ Let's go ไปด้วยกัน